ตอนนี้กำลังดังนะ ใบทองหลางต้นทองหลางปลูกแล้วช่วยล่อแมลงไม่ให้ไปกินต้นอื่น
นี่มันเลยได้สภาพนี้
เนี่ยทดสอบแล้วครับจริง ดูให้ดูทองหลางก่อน
สบอมเลย
สะบักสะบอมหมดอะแต่ฝรั่งเนี่ย งามเลยทุลงทุเรียนไม่ไม่ไปกินเลยนะนี่ไม่ได้ว่าต้นเดียวนะ ปลูกสลับไปทั้งสวนนะ
ตัดภาพมาที่ซีซั่นที่แล้วนะ
เออ
สภาพฝรั่งคือ
ใช่ฝรั่งโดนนี่งอมเลยตอนนี้ทองหลางมา โดนเล่นแทนแล้วเออคิดไม่ผิดเลยที่ปลูกแล้วดูฝรั่งเนี่ย สวยเลย เนี่ยเนาะก็เอามาปลูกร่วมกันนี่ให้ดู นะ เนี่ยเนาะก็เป็นวิธี เกื้อกูลกันในธรรมชาติเนาะต้องเอามาปลูกไว้ก่อนที่จะเป็นกระแสด้วยนะคือตอนนั้นเราไม่รู้จะทำไงแมลงมันระบาดเยอะจริงๆอืมวิธีไหนต้องเอาหมดอ่ะก็ใช้ได้ผลดีครับดูดิ
วิธีไหนก็ต้องเอา
ทุเรียนข้างหลังนู่นก็โอเคเนี่ยเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับใช้ได้ผลจริงๆถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ได้นะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม